แม่นเลยเนาะคุณคุณอยู่เนาะ ผักทองแมนอยู่เคยได้ยินอยู่เพิ่นเอิ้นนะนะ อาจังใดกะคอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องเอ้ยจักผักทองหรือว่าผักถวยทอง สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเพราะว่าสิอยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเลยอ่าทักทายสบายดีกันในมื้อนี้กับแม่น้องมินตากะอยู่เฮือนพี่น้องเลยกะขึ้นมาแต่ อ่าโรงเรียนเนาะมื้อนี้ กะพอดีว่า อ่าสิต้มหวานพี่น้องเลยต้มหวานอันนะ หมักเอ้อบ้านแม่น้องมินตาเอิ้นเนาะ อ่าฝั่งไทยเพิ่นมาฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหมากอีสานพี่น้องเลย อ่าแม่น้องมินตากะ บ่ค่อยอานาสิ้นปานใดเนาะคำศัพท์ไทยกับลาวกะอยากต่างกันอยู่ได้พี่น้องเลย อ่าบ้านแม่น้องมินตาเอิ้นหมากเอ้อเนาะเหลืองงามงามสีสันมื้อนี้สิต้มหวานกินพี่น้องเลยต้มหวานกินเที่ยง อ่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นอีสานเนาะ อ่าคอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องเลยเอิ้นหมากอีสานเนาะเอิ้นคือกันอยู่บ่ อ่าสิต้มหวาน กะทิลูกสาวซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วกล่องเธอได้นางอันนี้ กล่องเธอได้ก็กะทินี่ล่ะ
เอ๊ะ จากเอ้ยนวลเอากองน้อยให้
เพิ่นว่ากล่องเธอได้ เบิ่งเด้ออ่ะนะเอาเงินให้ลูกสาวไปหาสิบพันกีบพี่น้องเลย เพิ่นสิทอนมาเท่าใดเนาะเบิ่งน้ำกัน เอาเงินให้ลูกสาวไปซื้อกะทิหนึ่งกล่อง เอาเงินไปหาสิบพันกีบไปให้ ฮะเอาเงินหาสิบพันกีบให้เพิ่นไปซื้อกะทิหนึ่งกล่อง อ่าบ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะนับเบิ่งเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นทอนมาเท่าไหร่ อีหล่าซื้อกะทิกับหยังนะ กับหยังกะติ้วถุงหนึ่งบ่ โอ้กับหยังติ้วถุงหนึ่งพร้อมพี่น้อง <laughs> อ่า สาวสามสิบ สามสองสามสี่สามสิบห้า โอ้เพิ่นทอนมาสามสิบห้าพันกีบพี่น้องเลย อ่าซื้อบัตรสิบห้าพันสงสัยคือสิเป็นสิบสามพันกีบอันนี้เนาะ สิบสามพันเพราะว่าอย่างอย่างอย่างกระติ้วที่เพิ่นซื้อน่ะคือสิเป็นสองพันกีบเป็นสิบห้าพัน โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าแพงสมควรอยู่สินค้า เป็นกะทิซาวเกาะเนาะเป็นกะทิซาวเกาะซื้อกะทิก็ได้ เงินเอาไปหาสิบพันกีบทอนมามีอยู่สามสิบห้าพันเพิ่นซื้อเบิดสิบห้าพันกีบ <laughs> อันนี้ใบใบหนึ่งพันกีบลาวพี่น้องเลย ใบหนึ่งพันกีบแต่ว่า อ่าแต่ก่อนนี่โอ้ย ได้น้ำหวานถ้วยหนึ่งพอได้น้ำใหม่เนาะ
เลย
ได้น้ำหวานหนึ่งถ้วยพอได้นี่พี่น้องเลย
น้ำหวานถ้วยหนึ่งนู่นแล้วอะไรกินอย่างก็ได้กินเดือนนี้ไม่ได้กินได้เดี๋ยวดิ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในซื้อขนมก็โบโบได้แล้วเนาะ
บ่ได้ก็สองพันสามพันสี่พันหาไปหนุ่มไปแหละ
อ่าขนมนี่ก้อนละพันนี่
มันจะเนี่ยแพงเดี๋ยวนี้
มีกะส่วนหน่อยพี่น้องเลยหนึ่งพันกีบ
มันแพงไหนสั่ง
อาศัยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันอันนี้ใบสองพันกีบพี่น้องเลย อ่าพ่อแม่พี่น้องฟังไทยเพิ่นกะส่วนหลายเพิ่นกะบ่ค่อยฮู้เนาะว่าเงินลาวเฮาแบบใดอันนี้ใบสองพันกีบ ใบสองพันกีบนี่กะ โอ้ ลื่นจากอะไรหนึ่งพันพี่น้องเลยรวมกัน <laughs> รวมกันสองพัน รวมกันสองใบก็เลยเป็นใบสองพันเนาะ อ่าบ่มีใบสามพันเด้อพี่น้องเลย
มันจะไปสองพันก็ไปห้าพัน
มีใบหนึ่งพันใบสองพันใบห้าพันเนาะนี่ใบห้าพันอันนี้พี่น้องเลย
ไปห้าพันกับสิบพันขึ้นไปบัด
อ่าหลังจากที่อานาใบห้าพันแล้วก็จะมีใบ อ่าใบสิบพันพี่น้องเลย <laughs> มีใบสิบพันก็คืออันนี้เนาะเอิ้นว่าใบสิบพันใส่สิบพันกีบ ใบสิบพัน <laughs> อันนี้เป็นเงินกีบลาวเฮาพี่น้องเลย อ่าอันนี้ ใบห้าพันหลังจากที่ใบห้าพันแล้วก็จะเป็นใบสิบพันแล้วก็มีใบเศร้าพัน อ่าใบเศร้าพันแล้วก็มีใบห้าสิบพี่น้องเลยใบห้าสิบสูงสุดก็คือใบหนึ่งแสนเนาะเงินกีบลาวเฮา อ่า นี่เด้พี่น้องเลย <laughs> เผินทอนมาหลายหลายหลายใบเนาะ
ไปหาสิบดิ
ซื้อเพิ่นไปซื้อกะทิหนึ่งกล่อง วันนี้สิต้มหวานกินกับแม่อยู่เพื่อนพี่น้องเลย ต้มหวานใส่นะข้าวสังคู กับกะทิ <laughs> อ่า
มือไปหน้าเราจะไปทางปลูกไว้
เอาสิลอกกาบเพิ่นก้อนพี่น้องเลย
แล้วปลูกไว้ยายไว้
ลอกกาบเพิ่นก้อน
ไม่เชิญกว้างเนี่ย
อันนี้นะเอิ้นหมักเอื้อบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
ผักถั่วผักข้าวทองผักถั่วถั่วทอง
ยังบักถั่วยทอง
หมักอื้อ
<laughs> บ้านเฮาเอิ้นผักถั่วยทองบ่
บ่แล้วเมืองไทยเขาห้องมัก
โอ้ฝั่งไทย
มักข้าวทองเขาห้อง
โอ้ขนาดแม่เพิ่นยังหูได้บักผักถั่วยทองเราอะพี่น้อง <laughs> ผักถั่วยทองแม่นบ่บ่แม่นผักทองบ่จ้า
ผักทองเขาจะห้องผักทองนี่แหละ
แม่นเลยเนาะคุ้นๆอยู่เนาะ
อืมผักทอง
ผักทองแม่นอยู่เคยได้ยินอยู่เพิ่นเอิ้นนะนะ อาจังใดกะคอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องเอ้ยจักผักทองหรือว่าผักถั่วยทอง <laughs> แม่น
ผักหยัง ผักถั่วทองหรือผักทองติ
<laughs> ตั้งเฮากับบ่ฮู้เนาะแม่เนาะ
ทางนี้มักอื้อทางนี้จะห้องมักอื้อมักอื้อวะ
แม่นเอ่อฟังลาวเฮาเอิ้นมักเอ้อเนาะแม่เนาะ
เออ
อืมผักถั่วยทองแม่ถามว่า <laughs> เจ้าว่างามกว่าผักทองว่าจังเนาะผักถั่วยทอง
ยังว่า ผักข้าวทองผักถั่วทอง
เขาจะซอยให้เป็นนั่น ก้อนน้อยๆพี่น้องเลยเป็นสิ้นน้อยๆเพราะว่าให้เพิ่นเปื่อยเนาะ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนกับเป็นวัดได้ช่วงนี้เพราะว่าหัวลมออกแล้วพี่น้องเลย
เริ่มออกแล้วน้ำบ้านเฮา
หัวลมออกแล้วอยู่บ้านแม่น้องมินตาอยู่บ้านน่ะนะโคกประวายเนาะ หัวลมออกแล้ว เป็นจังใดเด้หลายๆหม่องหลายๆบ่อนเกี่ยวข้าวละบ่พี่น้องเลย
น้ำบ้านเฮาเกี่ยวหลายเลย
อยู่บ้านเฮาเกี่ยวหลายแล้วอยู่บ้านเฮาแต่ว่าอยู่หน้าเฮายังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะแม่เนาะ
บ่เขายังอ่อนอยู่
กำลังออก
เขาว่างออก
<laughs> กำลังออกใหม่
หาเขาอ้อยก้มตัวออกก่อนก่อน
<laughs> เพราะว่าหน้าเฮาเขาสิบเอ็ดลายฮะนะ เขาดอก็มีอยู่แต่ว่าเฮาเฮาดำหล่าเนาะเฮาดำ
แล้วใส่เขาดอลาย เขาดอก็วันละไม่ได้วันหัวปีที่เขา เขาเราใช้เขาดอวันหัวปีก็ได้ออกหัวปี
หลายหม่องหลายบอนเพิ่นเกี่ยวหลายได้ได้เดียวนะ
วันหนึ่งเจ็ดสิบคนได้เขาจ้างให้
อยู่บ้านเฮาวันเท่าใด
เจ็ดสิบ
อดีตละยังได้วันเจ็ดสิบเขาเจ้าจ้างคือจังว่าวันละแสนแม่นบ่
โอ้ดีแล้วฉันบอกเลย
<laughs> วันละแสนเนี่ยเขาเจ้า
เขาได้เงินนั่นนะ
แม่น
ไปทำงานแหละ
หากใครอยู่อะนะเพราะว่าช่วงนี้เลย กลางเว้น หรือว่ากลางวันเนาะกลางเว้นนี่ระยะเวลาจะสั้นกว่ากลางคืน
เขาว่าคนคนเขาจ้างหาสิ
เพราะว่าคำไว้เห็นนะเนาะยามนี้เนาะ ก็แล้วแต่บุคคลพี่น้องเอ่ยจ้างแถวบ้านแม่น้องมินตานี่ก็บางคนก็จ้างแสนหนึ่ง บางคนก็จ้างอะนะหาสิบพันเนาะแม่เนาะ
อืมหาสิบ
บางเจ้าก็จ้างเจ็ดสิบแบบนี้หนนะพี่น้องเอ่ยจ้างบ่คือกันแต่ละหม่องแต่ละบอน
นี่ ชอบ เขามีงานไปเขาก็ไป คนงานกันเฮียนเคียงกันเขาก็ไปเกี่ยวหากัน
แม่น ส่วนหลายพี่น้องเนาะ
อืม
เดดคักเลยเกี่ยวข้าวนี่ก็ได้
เนาะครับ ต่าง
ถือคักอยู่คันช่วงนี้ค่ะคันเกี่ยวข้าวช่วงนี้นะ
แต่ช่วงครับบัดฝนตกใช่บ่เนาะ บัดสิบสองจะตก
บุญช่วงเฮือนและแต่เก่าฝนเคยตก เป็นจังใดเด้ทางอนาฟังมุกดาหารเป็นจังใดเด้พี่น้องเอ่ยภายในเนาะมีบ่ เอฟ ซี ที่อยู่ทางจังหวัดมุกดาหารเพิ่นเฮ็ดบุญช่วงเฮืออยู่บ่ปีนี้เพิ่นจัดงานอยู่บ่พี่น้องเอ่ย อ่าคอมเมนต์มาบอกในเด้อถ้าว่าว่า <laughs> ถ้าหากว่าเพิ่นจัดก็ได้พี่น้องเอ่ยบางที่แม่น้องมินตาได้ไปเที่ยวอยู่กับบ่จัก ถ้าว่าจัดงานก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อเนาะ อยากไปอยู่พี่น้องเอ่ยบ่ได้ไปหลายปีแล้วตั้งแต่โควิดเกิดแล้วก็เพิ่นบ่ค่อยจัดงานนะเนาะแม่เนาะ ทั้งทั้งแม่เฒ่านี่เราไปเรื่อยอยู่ได้ทั้งแม่เพิ่น
ไปแล้วเดี๋ยวกี่เดี๋ยวนี้ไม่ไปเลยไปเลย
แต่ก่อนเพิ่นไปเรื่อยแต่ก่อน
ไปเลยนะ
แต่แต่ก่อนโควิดยังบ่เข้าเพิ่นจัดเรื่อยเนาะ แต่
งาน
แต่ก่อนงานนั้นเทศกาลบุญทรงเฮือ
ไป ไปมันมี ทาง ทางพื้นก็มีเลย มุกทหารเลย สั้นพื้นเลย
อันใดตลาดตลาด
ตลาดตลาดทางพื้นแล้วมันร่อนพื้นอ่ะ
ตลาดทางพื้นตลาดดินบ่
ตลาดดีนี่เลย
แม่นบ่ตลาดยังเฮาบ่เคยไปเนาะ
อืม เฮ้ย
เฮาคือบ่เคยไปน้ำเจ้าไหม
โอ้แม่แล้วไปกับพ่อเจอที่
โอ้
มีตลาด
คนหลายบ่อยู่พื้นหันก็ได้
โอ้รุ่นคือกันกับตลาดเทิงนี่แล้วคือกับมันคือกับ
โอ้คือกันกับอยู่ทั้งเทิงนี่บ่
คนเที่ยวเทิงนี่แล้วตลาดที่แล้วคนซื้อขายของเครื่องขายของ ของผืนถ้าลงไปมันก็มีตลาดเพิ่น้
โอ โอ้อยากไปเด้เนาะ ย่านแต่คนหลายเหรอ <laughs> เคยไปเทื่อนึงกับแม่
<laughs> ยังไห้ดิ <laughs> อยากอยากคนดิ
<laughs> จนไห้พี่น้องเลย <laughs> จนไห้ย่านลงกันนะไห้นะแม่ พี่น้องมิตาอันน่ะซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสิเอาไปล้างแล้วก็เอาไปใส่หม้อต้มบัดนี้ โอ้มีแต่รอให้เพิ่นฟดแล้วก็จึงเอาอันน่ะสังคู่ใส่แล้วก็ น้ำตาลใส่พี่น้องเอ้ย รอให้เพิ่นฟดก่อน อันนี้ก็สิเป็นสังคู่ที่เราจะไปต้มใส่กับอันนาหวานแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปต้มใส่กับอันนามังเอ้ออะไรพี่น้อง มังเอ้อหรือว่าผักทองอ่ามานี่ก็แม่น้องมินตาก็ทำคลิปอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยก็ แม่น้องมินตาก็บ่ค่อยมีเวลาแน่เนาะก็เลิกจากอันนา พักเที่ยงโรงเรียนขึ้นมาก็เลยต้มหวานกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่า คิดว่าจะเฮ็ดหลายวันแล้วแหละแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลามื้อนี้ว่างๆแน่เนาะก็ คิดอยากกินก็เลยเฮ็ดต้มหวานกินอาสิใส่น้ำตาล สิสิใส่บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายันเป็นหวัดแน่นะ กะทิลงไป เบิดกล่องเลยกะทิ เป็นตาแซ่บเลยได้ป่ะ หอมกะทิ หอมกินกะ ซุกเป็นที่เหี้ยมห้อยพี่น้องเลย ว้า ห่อนๆเลย นะสบายดีป้าลุงมานี่ สบายดีป้าลุงมากินต้มหวานน้ำมิ้นตาเด้อป้าลุง
อืม
เป่าก่อนเด้อเป่าก่อน ให้เป่าให้ก่อนเด้อ เบิ่งไปเป่าก่อนลูก หวานฮ้อนพี่น้องเลยเด้อเป่าก่อนเด้อไม่ซิมก่อนไม่ซิมก่อนว่ามันเย็นบ่ ไม่ซิมก่อนเนาะ อืมเอากินได้ไหมเนี่ย แซ่บแซ่บ <laughs> เป็นไง แซ่บบ่ สองคนกับสองถ้วย <laughs> สองคนสองถ้วยกับมินตา เป็นไงลูก แซ่บบ่ แซ่บ มาเด้อป้าลุงมากินต้มหวานน้ำมินตาเด้อ อุ้ยพี่น้องเลย มาเด้อมากินหวานฮ้อนพี่น้องเลย หวานฮ้อนหวานมักเอ้อเนาะหรือว่าหวานฟักทอง ใส่ข้าวสังคูแล้วก็ น้ำตาลกะทิลง กินได้พี่น้องเลยง่ายๆ ดมงัวอยู่บ่วะนี่ โอ้โอ้ โอ้ ดมเสยเนาะ <laughs> เลย สวัสดีป้าลุงมา กินต้มหวานเด้อป้าลุง มาเด้อมากินต้มหวานน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
แม่
โดยพี่น้องเอ๋ยสำหรับมื้อนี้เนาะ อ่ากินต้มหวานแซ่บๆสำเร็จแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดก็มาฮอดนี่แม่น้องมินตาต้องขอแสดงความขอบคุณขอบคุณน้ำป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ อ่าแล้วก็ อ่าคำแนะนำต่างๆแม่น้องมินตาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้ออาจังใดก็มาฮอดนี่เนาะแม่น้องมินตาจะได้ขอจบคลิป อ่าก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยจังใดก็ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี